คำหนึ่ง คำหนึ่ง
ใส่น้ำมัน
สบายดีครับทุกคนครับ สบายดีครับ สบายดีทุกคนเด้อ เบิดทุกคนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสุขบ้านนาพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ใหม่ตามเคยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นกะมาเฮ็ดหยัง ยำบักม่วงพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องครับ แจ่วบักม่วง เป็นตาแซ่บของเพิ่นพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเอ้ย แซ่บคักพี่น้อง โอ้ย ใส่แจ่วผงพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ผู้เฮ็ดพี่น้อง โอ้ย หน้าตาสวยงามพี่น้อง แก้มเปิ้นๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> พัฒนาพี่น้อง นี่ก็บ่ทันอยู่เลยพี่น้อง กระแซมคัก อุ้ย เปรี้ยวน้ำลายไหลจอดๆ พี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลเลยพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ยำบักม่วงพี่น้อง เฮ็ดม่วงกินแซ่บๆ พี่น้องนำกันพี่น้อง มา จอดๆ พี่น้อง ไปเฮ็ดยำบักม่วงกินพี่น้อง อุ้ย แต่แซ่บคักกินบ่เนี่ย อู้ แซ่บคักพี่น้อง <coughs> ใส่ปลาร้า ปลาร้าอยู่ร้านอร่อยนะ ร้านใหม่อร่อย มาพี่น้อง จะแซ่บคักพี่น้อง ป๊าดโธ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกันเด้อพี่น้อง ส้มบักม่วงพี่น้องเนาะ แบบซาวเอาพี่น้อง บ่ได้ตำคือบ้านเฮาพี่น้องเนาะ เป็นซาวเอาพี่น้อง เพราะว่ามีครกพี่น้องเนาะ ซาวใส่กะละมัง กะซามหน่อยพี่น้อง
เสียงหน่อย
โอ้ คักพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง แซ่บคัก อร่อยไหม ยอดพี่น้อง อร่อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็ทำส้มมะม่วงนะครับ กิน โอ้โห น่ากินจริงๆ พี่น้อง ไม่ไหว เปรี้ยว ผมจะไม่กินนะครับ เพราะว่าไม่ไหว เปรี้ยว <laughs> เดี๋ยวขี้แตกพี่น้อง ขอโทษเด้อ ที่เว้าบ่สุภาพจักหน่อยมื้อนึงนี่ ว่าซั่นเอาพี่น้อง อู้ ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาร้าปลาแดกพี่น้อง ใส่ไปพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บคักพี่น้อง มาว่าน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินส้มบักม่วงนำกันพี่น้อง มา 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 พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินส้มบักม่วงนำกันพี่น้อง มื้อนี้ ครับ แซ่บคัก <coughs> น้ำลายจอดๆ พี่น้องเอ้ย
อร่อยแล้ว
เติมน้ำตาลไหม นะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ โอ้ย พี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง ส้มบักม่วงเฮาพี่น้อง จะแซ่บจะนัวพี่น้องเพิ่น ໃສ່ລົດດີ
ນິດໜຶ່ງ
ດີພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຂະໜໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຂະໜໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄທເອີ້ນນະ ລົດດີ ຂະໜໍ່ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສອງຢ່າງ ມີສອງຊື່ພີ່ນ້ອງ. ອໍ ແຕ່ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງ. ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຄົວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນຢຸດພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າອອບຟິດຢຸດພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ອອບຟິດຢຸດ ມັນກໍເລີຍງຽບເຫງົາແດ່ຈັກໜ້ອຍມື້ນີ້. <coughs> ໂອ້ຍ ເຈັບຄໍເລີຍບັດນີ້ ກິນນ້ຳເຢັນຫຼາຍບໍ່ໄດ້. ຈັ່ງຊີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄົວພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຄົວເຮົາພີ່ນ້ອງ ນີ້ເອີ້ນວ່າຄົວຮ້ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຄົວຮ້ອນ. ຊິພາມາເບິ່ງຄົວເຢັນພີ່ນ້ອງ ຄົວເຢັນນີ້ກໍຈະມີແຕ່ປາພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ປາເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນຄົວເຢັນພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຄົວເຢັນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຄົວຫຍັງ ໜໍ່ໄມ້ເກີດພີ່ນ້ອງ ກົກໄມ້ຈົນເກີດພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? <laughs> ເກີດໃສ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ຮ້ານນີ້ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ. ເປັນຄົວເຢັນ ຜູ້ຂ້າຢືນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢືນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຂະນະທີ່ເຮົາຢືນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າມັນຂາດຫຍັງກໍເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມີວ່າພີ່ນ້ອງ ນັ່ງກະຊໍກະແຊພີ່ນ້ອງເຮົາ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍລູກຄ້າບໍ່ຄ່ອຍມີພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເປັນວັນຢຸດພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້. ພີ່ນ້ອງ ກະເຈບານພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ນີ້? ໂອ້ ທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ປາດໂທ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນມີຄົນນັ່ງກະຊໍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນໃນແຈໃນມຸມພີ່ນ້ອງເນາະ ນັ່ງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຖ່າຍໃຫ້ໄດ້ຮັບຊົມຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍມີຫຍັງເຮັດພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍມີເວລາຖ່າຍ. ອ້າວ ຍັງໄມ່ພໍອີກ <laughs> ແຖມຊູລົດອີກນິດໜຶ່ງ. ໂອ້ ຄັກພີ່ນ້ອງ ແຊບຄັກ ມັນຍັງບໍ່ທັນພໍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄັກ ໄດ້ກິນກັບຜັກນາງເດີພີ່ນ້ອງ ຜັກຊົມພູພີ່ນ້ອງເນາະ ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງ. ມານ້ຳລາຍໄຫຼພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ແຊບຄັກພີ່ນ້ອງເຮົາ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ແຊບຄັກອີ່ຫຼີເດີມື້ນີ້.
ไม่เปรี้ยวเลย ไปชิม
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງລອງຊີມພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ຜູ້ຂາລອງຊີມເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຄຳໜຶ່ງ ຄຳໜຶ່ງ.
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำเกลือ
ແຊບແລ້ວຄັບ ແຊບ ແຊບ <coughs> ພໍລະ.
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บไปดี บ่อยากส้มพี่น้อง เพราะว่ามันตัดเปรี้ยวพี่น้อง บ่ใส่น้ำมัน
ว้า
พี่น้อง เบิ่งกินพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
จวดจ้าพาโบ
ลาบส้มพี่น้องได้ แม่นน้ำลายแตกบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกบ่จักกันนะ อร่อยไหม อร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
โอ้ สุดยอด
ไม่เห็น ปิดหน้าจอไว้ ไม่ มันจะมีบอกวิธีบอก ถ่ายคลิปไม่เกิน 8 หรือ 10 นาที โอ้ แซ่บครับพี่น้อง เยี่ยมเงาอีดีพี่น้อง โอ้ย
နော် ဝါသနာပါတော့ အကုန်လုံးတက်တယ်။ ရုပ်တရား မရိုက်တတ်ဘူး၊ မရိုက်တတ်ဘူး ဘယ်လိုရိုက်မလဲ မသိသေးဘူး။
บอกกันเนาะพี่น้อง บอกกันเด้
ဝယ်မလေးလာ
บอกกันเด้เนาะ งองแงงงองแงงงองแงงพี่น้อง สมัยหิ่งห้อยคุยกัน โอ้ ทางงานจักรบาลพี่น้องเอ้ย นั่งกับ <laughs> ขู่เข่า นี่พี่น้อง เขาพี่น้อง เขาซูชิพี่น้อง เปรี้ยวพี่น้องเนาะ เปรี้ยว โอ้ ตีกันแล้ว ไม่เอา <coughs> พอแล้ว <laughs> ไม่ไหว ช่วงนี้กินเปรี้ยวไม่ได้พี่น้อง หมูส้มพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องนอนบ่ได้ พี่น้องนอนบ่ได้ นอนด้วยพี่น้อง นอนอ่างลางเดินพี่น้อง โอ้ย นอน นี่พี่น้อง ฮ้านผู้ขายอยู่พี่น้อง พี่น้อง ก็เป็นจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ พี่น้อง พี่น้อง นี่ก็เป็นเบียร์สดพี่น้อง เห็นบ่ เบียร์สดพี่น้อง นี่ถังเบียร์พี่น้องเนาะ ถังเบียร์พี่น้องเนี่ย <coughs> ร้านนี้มีผู้จัดการบ่มีพี่น้อง ร้านนี้ผู้จัดการบ่มีพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็น <coughs> เบียร์ญี่ปุ่นพี่น้อง เหล้าญี่ปุ่น เป็นเหล้าญี่ปุ่นพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่ เหล้าญี่ปุ่นพี่น้อง อร่อยไหม
ไม่เคี้ยว เปรี้ยวมาก ไม่กล้าเคี้ยว
ไม่กล้าเคี้ยว บ่กล้าหยำ <coughs> นี่พี่น้อง เหล้าพี่น้อง แก้วละเท่าไหร่วะ 600 700 พี่น้อง เหล้าแก้วหนึ่งพี่น้อง 900 เหรอ โอ้ พี่น้อง 900 บาทพี่น้อง เคยเห็นนี่เทื่อพี่น้อง 900 บาทแก้วนะ 40 ดีกรีพี่น้อง คล้ายกับเหล้าขาวเขาพี่น้อง เพราะเป็นเหล้าน้องพี่น้อง แพง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เฮาก็มาถ่ายส้มในจักหน่อยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางหลังฮ้านพี่น้อง <coughs> เนาะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนี่ เห็นบ่ จั่งซี้แหละพี่น้อง ฮ้านผู้ข้าอยู่พี่น้องเนาะ ลูกค้าบ่ค่อยมีพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดพี่น้องเนาะ เป็นวันหยุดพี่น้อง พาเบิ่งหนองฮ้านพี่น้องเนาะ หนองฮ้าน นี่พี่น้อง ฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้านอยู่พี่น้อง <coughs> มาหม่องเก่าพี่น้อง นี่เป็นเบียร์สดพี่น้องเนาะ เบียร์ เป็นเบียร์สดพี่น้อง เบียร์สด คนตัวนี้ยังทันได้ขายพี่น้อง ยังเต็มอยู่ ตัวนี้ขายแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ตัวติด ขายแล้ว เอาพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิมาขอลาจากเลยพี่น้องเด้อ พี่น้อง มื้อนี้มีคลิปใหม่ๆให้ลงพี่น้องเนาะ พี่น้องนี่ก็จะไปรับชมพี่น้อง ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อ บ่าวสุขบ้านนาคนเก่าคนเดิมพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องก็จะขอลาจาก ขอจบคลิปพี่น้องเด้อ ขอฝากคลิปฝากกดให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ มีคลิปใหม่ๆให้ลงพี่น้องลงอีกพี่น้องเนาะ พี่น้องอย่าเสียเวลาพี่น้อง ขอจบคลิปพี่น้อง บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายครับ เบิ่งเราคลิปก่อนพี่น้อง